หลวงปู่ศิลา สิริจันโทเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ที่ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยมีชื่อแต่กำเนิดว่าศิลา นินจันทร์ เป็นบุตรลำดับที่ 4 ของครอบครัว ซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดี จึงทำให้บรรยากาศของบ้านเมืองในยุคนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างตึงเครียดและวุ่นวาย ชาวบ้านจะได้ยินเสียงเครื่องบินรบบนท้องฟ้าบ่อยๆ และด้วยเหตุนี้เอง เด็กชายศิลาจึงมีชื่อเล่นว่าบิน ต่อมาในพุทธศักราช 2494 เป็นช่วงเวลาที่จังหวัดสุรินทร์เผชิญกับภัยแล้งอย่างหนัก ครอบครัวของเด็กชายศิลาที่มีอาชีพทำไร่ทำนา ก็ต้องย้ายหนีภัยแล้งข้ามจังหวัดไปอยู่ที่บ้านปทุมทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้เป็นแม่ จากนั้นก็เติบโตขึ้นที่นี่ โดยมีลักษณะนิสัยเป็นเด็กที่สุขุมใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ตำนานท้องถิ่น และยังชื่นชอบศึกษาประวัติของพระเกจิอาจารย์หลายท่าน จนเกิดเป็นความสนใจทางธรรมและพุทธาคมต่างๆ จนเมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษา เด็กชายศิลาบวชเป็นสามเณรที่วัดท่าประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่ง ณ ขณะนั้นสามเณรศิลามีอายุได้เพียง 12 ปีเท่านั้น ซึ่งเป็นพุทธศักราช 2500 หรือกึ่งพุทธกาลพอดี จึงถือว่าเป็นปีอันดียิ่ง จากที่เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้ว สามเณรศิลาก็พากเพียรเล่าเรียนเป็นอย่างมาก โดยใช้เวลาเพียง 1 ปีก็สามารถสำเร็จนักธรรมชั้นตรีและชั้นโทได้ ต่อมาในพุทธศักราช 2503 ก็สำเร็จนักธรรมชั้นเอก จากนั้นก็พากเพียรศึกษาเรื่อยมาจนสำเร็จเปรียญธรรม 6 ประโยค ในพุทธศักราช 2515 ซึ่งในขณะนั้นมีอายุเพียง 26 ปี โดยในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยความที่พระมหาศิลามีความรู้แตกฉานในปริยัติธรรมและอักขระต่างๆ จึงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สวดปาติโมกข์และเป็นผู้สอนปริยัติธรรมในวัดที่จำพรรษาอยู่ และรวมไปถึงวัดอื่นๆ ด้วย จากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปด้วยความที่พระมหาศิลารักชอบสันโดษ และไม่ปรารถนาในตำแหน่งลาภยศใดๆ จึงออกจาริกธุดงค์แสวงหาพุทธาคมต่างๆ และเมื่อนึกถึงคำของหลวงปู่สิงห์ สุภัทโทว่า คัมภีร์สรรพวิชาและพุทธาคมต่างๆ ที่เป็นของสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักนั้น มีต้นฉบับอยู่ที่นายทองสุข ญาโณ พระมหาศิลาจึงออกเดินทางไปขอคัดลอกด้วยมือของท่านเอง จากนั้นก็ศึกษาด้วยตนเองเป็นหลัก และเมื่อมีข้อสงสัยสิ่งใดท่านก็จะขอคำชี้แนะจากหลวงปู่ทองมา ถาวโร ซึ่งการศึกษาตำราของสำเร็จลุนนั้น ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยความเพียรพยายามสูงมาก และต้องมีความรู้ความเข้าใจในอักขระโบราณอีก ซึ่งพระมหาศิลาในช่วงเวลานั้นก็สามารถศึกษาจนรู้แจ้งแตกฉาน ซึ่งยากที่จะมีใครมาเลียนแบบได้ สงครามโลกครั้งที่สองเป็นการสู้รบกันระหว่างแนวคิดแบบเสรีนิยม ประชาธิปไตย กับแนวคิดแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็มีแนวคิดแบบนี้แผ่ขยายเข้ามาในประเทศไทย ด้วยเช่นกัน ถึงขนาดที่มีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยขึ้นมา โดยในช่วงพุทธศักราช 2508 ไปจนถึงพุทธศักราช 2519 กระแสคอมมิวนิสต์ในไทยนั้นเดือดมากๆ ระหว่างนี้พุทธศักราช 2517 พระมหาศิลาได้ออกจาริกธุดงค์ไปพร้อมกับหลวงปู่สุเทพ ตามแนวชายฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่ของจังหวัดหนองคาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สงบและค่อนข้างอันตราย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการแสวงธรรมและการโปรดญาติโยม จึงทำได้อย่างยากลำบาก เพราะชาวบ้านต่างก็หวาดกลัวกับสถานการณ์บ้านเมือง และพากันหลบลี้หนีภัยกันทั้งนั้น ส่วนทางด้านของพระมหาศิลานั้นก็ได้รับคำแนะนำจากพันตำรวจโทพานคงคูณ ว่าให้ท่านไปพำนักที่ถ้ำในภูเขาแห่งหนึ่ง ที่อยู่อำเภอปากชมในจังหวัดเลย เพราะที่นั่นจะปลอดภัยมากกว่าและเหมาะสมกับการบำเพ็ญธรรมมากกว่า ทำให้พระมหาศิลาไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแห่งนั้น สาเหตุการลาสิกขาสองครั้ง แม้ว่าพระมหาศิลามีความตั้งใจครองผ้าเหลืองมาตั้งแต่เยาว์วัย แม้ว่าบวชแล้วจะไม่อยากลาสิกขาออกมา แต่ทว่าก็มีเหตุจำเป็นถึงสองครั้ง โดยในครั้งแรกโยมมารดาของท่านป่วยหนัก บรรดาญาติพี่น้องจึงขอให้ท่านลาสิกขาออกมา เพื่อช่วยกันดูแลโยมมารดา ซึ่งในระหว่างนี้นอกจากท่านจะดูแลมารดาที่ป่วยแล้ว ท่านก็ยังเป็นครูช่วยสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านท่าประทับ ที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดควบคู่กันไปด้วย จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปปีเศษ มารดาของท่านก็ถึงแก่กรรม ท่านจึงกลับไปอุปสมบทอีกครั้ง และครองเพศบรรพชิตอยู่นานหลายปี จนกระทั่งพุทธศักราช 2539 ก็มีเหตุจำเป็นทำให้ท่านต้องลาสิกขาเป็นครั้งที่สอง เนื่องจากพี่สาวของท่านล้มป่วย และไม่มีใครดูแล ซึ่งในครั้งนี้นอกจากท่านจะลาสิกขาออกมาดูแลพี่สาวแล้ว ก็ยังต้องทำไร่ทำนาสสางงานที่ค้างอยู่จนเสร็จสิ้น จนเมื่อพี่สาวของท่านจากไป ท่านจึงกลับมาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ตามเดิม ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า การลาสิกขาของท่านนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขทางโลก แต่เป็นความกตัญญูต่อมารดาและพี่สาวของท่าน และไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์ที่ต้องลำบากยากเข็ญอย่างไรก็ตาม ในใจของท่านก็ยังตั้งมั่นในพระศาสนาเช่นเดิม และเรื่องอภินิหารต่างๆ เช่น เรื่องตะกรุดปลากระป๋อง นอกจากที่หลวงปู่ท่านจะมีความเมตตาต่อสาธุชน และบรรดาญาติโยมทั้งหลายแล้ว ท่านก็ยังมีความเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์ด้วยเช่นกัน ในข้อนี้จะเป็นเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ภายในวัด ซึ่งกล่าวกันว่าหลวงปู่ท่านรักสุนัขตัวนี้มาก แต่ด้วยความที่มันเป็นสุนัขที่ดื้อจึงมักจะหนีออกไปนอกวัดบ่อยๆ แล้วมันก็ไปไล่กัดเป็ดไก่ของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็คว้าปืนคว้าหนังสติ๊กมายิงสุนัขตัวนี้อยู่บ่อยครั้ง และด้วยความที่หลวงปู่กลัวว่ามันจะถูกทำร้ายจนตาย หลวงปู่จึงได้ทำตะกรุดขึ้นมาป้องกันมัน แต่ทว่าในสมัยนั้น ทั้งตัวหลวงปู่และทางวัดก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากนัก และการจะหาแผ่นทองแดงมาทำตะกรุดนั้นก็ยาก หลวงปู่จึงใช้วัสดุเป็นกระป๋องของปลากระป๋องที่มีทิ้งอยู่ในวัด ท่านนำมาล้างทำความสะอาดรีดให้เรียบ แล้วจารอักขระเลขยันต์ลงไป จากนั้นเมื่อบริกรรมคาถาเสร็จแล้วก็ร้อยเชือกคล้องคอให้สุนัขตัวนั้น ต่อมามันก็ออกไปวิ่งเล่นนอกวัดเช่นเคย แต่ทว่าในคราวนี้ไม่มีใครทำร้ายมันได้ ชาวบ้านที่จะยิงปืนก็ยิงไม่ออกบ้าง ยิงไม่โดนบ้าง เป็นอันแคล้วคลาดกลับมาได้ทุกครั้ง และเมื่อเป็นดังนั้น ชาวบ้านบางคนจึงพยายามจับสุนัขตัวนี้ เพื่อเอาตะกรุดนั้นมาเป็นของตัวเอง และเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มันก็ทำให้คนรู้จักหลวงปู่มากขึ้นกว่าเดิม และพากันเรียกตะกรุดนี้ว่าตะกรุดปลากระป๋อง หรือไม่ก็ตะกรุดคล้องคอหมา ซึ่งในปัจจุบันก็เป็นที่หมายปองของนักสะสม และเซียนพระเป็นอย่างมาก ก่อนหลวงปู่จะดังคล้ายกับเกจิคณาจารย์ท่านอื่น ที่ในอดีตนั้น หลวงปู่ศิลาไม่ใช่พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไร ท่านดำเนินชีวิตด้วยความสมถะเรียบง่าย อาศัยอยู่ในกุฏิไม้เก่าๆหลังเล็กๆ แต่ท่านก็มีเมตตาโปรดสัตว์และญาติโยมอยู่เสมอ เวลาที่ท่านรับกิจนิมนต์ไปไหนมาไหน ก็ต้องขอติดรถชาวบ้านเดินทางไปบ่อยๆ และมีคนสงสัยว่าในเมื่อท่านมีเมตตาเต็มเปี่ยมไปด้วยปริยัติธรรม และพุทธาคมขนาดนี้ ทำไมท่านถึงไม่ดังมาตั้งนานแล้ว ทำไมเพิ่งจะมาดังเอาตอนนี้ ซึ่งคำตอบนั้น อาจารย์ลิงได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ด้วยความที่หลวงปู่ศิลาท่านไม่ต้องการชื่อเสียง ไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญใดๆ เมื่อท่านรู้ตัวว่ากำลังจะดัง ท่านก็จะออกธุดงค์หรือไม่ก็ย้ายไปจำวัดแห่งใหม่ แต่ทว่าในปัจจุบันหลวงปู่ศิลาท่านมีอายุมากแล้ว จึงไม่สะดวกที่จะย้ายไปย้ายมาแบบนั้น อีกทั้งบุญบารมีของท่านที่สั่งสมมาก็เต็มเปี่ยม จึงกลายเป็นช่วงเวลาที่ดี ชื่อเสียงของท่านจะแผ่ขยายไปทั่ว อาจารย์ลิงผู้นี้เขาคือผู้ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่ปี 2544 คอยดูแลปรนนิบัติหลวงปู่ในฐานะโยมอุปถาก แม้ว่าในตอนนั้นหลวงปู่จะยังไม่ดังและยังไม่มีอะไรเลย แต่อาจารย์ลิงก็ยังดูแลและอยู่เคียงข้างหลวงปู่เรื่อยมา และอาจารย์ลิงผู้นี้คือผู้จัดสร้างเหรียญเหนือดวงอันโด่งดัง ซึ่งมีส่วนอย่างมากที่ทำให้ผู้คนรู้จักหลวงปู่มากขึ้น และเมื่อมีคนรู้จักมากขึ้น ก็มีคนเข้ามาทำบุญเข้ามาบริจาค เพื่อพัฒนาวัดและทนุบำรุงพุทธศาสนามากขึ้นเช่นกัน